คุณเคยสงสัยไหมว่าแค่คืนวิวาห์หนึ่งคืน อาจกลายเป็นฝันร้ายเหนือความคาดคิด ลุงมนตรีวัยห้าสิบจากเชียงราย เชื่อคำแม่สื่อว่าจะได้ชีวิตใหม่ที่สดใส แต่คืนนี้สิ่งที่เขาได้กลับไม่ใช่ความสุข เสียงกระซิบแปลกประหลาด เงาดำที่โผล่ขึ้นจากพื้นดิน และซองเอกสารปริศนาที่ซ่อนความลับอันน่ากลัว ทุกสายตาจับจ้อง ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความหวาดผวา แล้วลุงมนตรีจะทำอย่างไร เมื่อชีวิตของเขาและทุกคนรอบตัวกลายเป็นละครสยองขวัญจริงๆ อย่าพลาด คลิกชมเรื่องราวทั้งหมด และติดตามดูว่าคืนวิวาห์คืนนี้ใครจะรอด ลมเย็นจากดอยพัดผ่าน แต่หัวใจของลุงมนตรีกลับร้อนราวไฟ เสียงประทัดในงานวิวาห์ยังดังไม่หยุด แต่ในอกเขามีเพียงความว่างเปล่า แสงไฟหลากสีสาดลงบนลานบ้าน แต่ในแววตาเจ้าบ่าววัยห้าสิบมีเพียงความกังวล แม่สื่อจากหมู่บ้านใกล้เคียง เคยบอกว่าเจ้าสาวต่างถิ่นจะทำให้ชีวิตใหม่เริ่มต้นสดใส ลุงมนตรีเชื่อ เขาทุ่มทั้งเงินเก็บทั้งชื่อเสียงทั้งน้ำใจ แต่ค่ำคืนนี้ เสียงหัวเราะของแขกเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นเสียงซุบซิบ สายตาหลายคู่มองเขา เหมือนกำลังรออะไรบางอย่างจะเกิดขึ้น บนโต๊ะจัดเลี้ยง แก้วเหล้ายังไม่ทันวาง โทรศัพท์มือถือของลุงก็ดับสนิท สัญญาณหาย เน็ตหาย ไฟในบ้านกระพริบ วูบวาบราวกับจะเล่นตลก เสียงสะอื้นเบาๆดังจากมุมห้อง เจ้าสาวนั่งกอดกระเป๋าไว้แน่น แววตาเธอเต็มไปด้วยความลับที่ไม่ยอมเปิดเผย กลิ่นธูปจากศาลพระภูมิหน้าบ้าน ลอยคลุ้งผสมกับควันบุหรี่ของแขก ชวนให้บรรยากาศขมขื่นและอึดอัด ทุกคนค่อยๆเงียบ มองไปยังลุงมนตรีที่ยืนนิ่ง เหงื่อไหลเต็มใบหน้าแม้ลมเย็นยังพัดแรง เขาเริ่มเข้าใจ นี่ไม่ใช่คืนวิวาห์ในฝัน แต่มันกำลังกลายเป็นละครเศร้าที่ถูกจัดฉาก และคำถามหนึ่งก็ดังก้องในหัวเขา ใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังทุกอย่าง เงียบ เงียบจนแม้แต่เสียงจักจั่นยังเหมือนหยุดร้อง สายตาของแขกทุกคู่จ้องไปที่เจ้าสาว เธอหายใจแรงราวกับเพิ่งวิ่งหนีใครมา กระเป๋าใบเล็กในมือเธอสั่น โลหะด้านในกระทบกันจนเกิดเสียงแผ่วๆ เหมือนซ่อนบางสิ่งที่ไม่ควรให้ใครเห็น ลุงมนตรีก้าวช้าๆเข้าไปใกล้ หัวใจเต้นแรงจนได้ยินในหูของตัวเอง เหงื่อเย็นไหลลงมาตามแผ่นหลัง ไฟในบ้านกระพริบอีกครั้ง แล้วก็ดับ ทั้งลานบ้านตกอยู่ในความมืด เสียงคนหลายสิบชีวิตกลายเป็นเสียงกระซิบสับสน เหมือนฝูงนกที่ถูกรบกวน ทันใดนั้น เสียงข้อความแจ้งเตือนก็ดังจากมือถือแขกบางคน หน้าจอสว่างขึ้นกลางความมืด ภาพปรากฏบนจอ เป็นรูปถ่ายของลุงมนตรีกับเจ้าสาว แต่เป็นภาพที่ไม่เคยมีใครในงานนี้ถ่ายมาก่อน มือของลุงเริ่มสั่น ความหนาวแผ่ซ่านขึ้นมาแทนที่ความร้อนในอก เขาเริ่มสงสัย นี่คืองานวิวาห์หรือคือกับดักที่มีคนเตรียมไว้ หน้าจอโทรศัพท์ยังคงสว่าง ภาพถ่ายเหล่านั้นไหลขึ้นมาเรื่อยๆ เหมือนมีใครบางคนส่งมาจงใจให้ทุกคนเห็น เสียงซุบซิบดังขึ้นรอบลาน แขกเริ่มมองหน้ากัน ความสงสัยแปรเปลี่ยนเป็นความตื่นกลัว เจ้าสาวลุกขึ้น มือกอดกระเป๋าแน่นกว่าเดิม สายตาเธอหลบเลี่ยงไม่กล้าสบกับใคร ลุงมนตรีก้าวเข้าหา เสียงรองเท้าเหยียบพื้นดินดังกรอบแกรบ ทุกก้าวคือแรงกดดันที่ถาโถม ทันใดนั้น เสียงหัวเราะของแม่สื่อก็ดังแทรกขึ้น หัวเราะต่ำๆยาวนาน ชวนให้ทุกคนขนลุก นี่แหละ งานวิวาห์ที่แท้จริง เสียงเธอเย็นชา ก้องไปทั่วความมืด ไฟกระพริบกลับมาอีกครั้ง ทุกคนหันไปมองที่กลางเวที ภาพโปสเตอร์งานวิวาห์ฉีกขาดครึ่งหนึ่ง เผยให้เห็นข้อความใต้แผ่นกระดาษ ข้อความนั้นเขียนด้วยลายมือรีบเร่ง คืนนี้ไม่ใช่การแต่งงานแต่คือการแลกเปลี่ยน ลมหอบหนึ่งพัดแรง เปลวเทียนดับวูบ และเสียงกรีดร้องของผู้หญิงก็ดังขึ้น แหลมสูงจนก้องไปทั่วบ้านไม้ เสียงกรีดร้องยังสะท้อน ทุกคนแตกตื่นวิ่งหนีออกจากลานบ้าน แต่ลุงมนตรีกลับยืนนิ่งเหมือนถูกตรึงไว้ ด้วยคำว่าการแลกเปลี่ยน เจ้าสาวเริ่มร้องไห้ น้ำตาไหล อาบแก้ม เธอสั่นเทากอดกระเป๋าแน่นยิ่งกว่าเดิม แม่สื่อเดินออกมากลางเวที รอยยิ้มเธอไม่ใช่รอยยิ้มแห่งความยินดี แต่เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยเล่ห์ร้าย ลุงมนตรี เสียงเธอเอื้อนเอ่ยช้าๆ สิ่งที่เสียไปคืนนี้ไม่ใช่แค่เงินไม่ใช่แค่เน็ต เธอชี้ไปที่กระเป๋าในอ้อมกอดเจ้าสาว แต่คืออนาคตทั้งหมดของลุง หัวใจลุงเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เขาก้าวพรวดไปข้างหน้า กระชากกระเป๋าออกจากมือเจ้าสาว ซิปกระเป๋าถูกดึงออก เสียงโลหะกระทบกันดังกริ๊งกริ๊งข้างในไม่ใช่ของใช้ทั่วไป แต่คือเอกสารสิทธิที่ดินบ้านและสมุดบัญชีทั้งชีวิตของลุง แขกหลายคนอ้าปากค้าง ความจริงถูกเปิดเผยกลางสายตาทุกคู่ นี่ไม่ใช่งานวิวาห์ แต่มันคือการปิดฉากชีวิตใหม่ของเขา แสงไฟดับวูบอีกครั้ง เหลือเพียงเสียงหัวเราะสะท้อนก้องของแม่สื่อ เย็นเยียบราวกับมาจากที่ที่ไม่ควรมีใครได้ยิน ความมืดปกคลุมทั่วทั้งลานบ้าน ลุงมนตรีกำเอกสารไว้ในมือ กระดาษบางแผ่นสั่นไหวราวกับมีชีวิต เสียงหัวเราะของแม่สื่อก้องสะท้อน แทรกซึมเข้ามาในหัว ยิ่งฟังยิ่งทำให้ลมหายใจติดขัด แขกหลายคนพยายามหนี แต่เหมือนถูกกำแพงลมกั้นเอาไว้ ไม่มีใครก้าวออกไปได้แม้แต่ก้าวเดียว เจ้าสาวทรุดลงนั่ง เธอเอามือปิดหน้าร้องไห้สะอึกสะอื้น เสียงของเธอแผ่วเบาแต่ทุกคนได้ยินชัดเจน หนูไม่มีสิทธิ์เลือกทั้งหมดเป็นแผนของเขา ลุงมนตรีเงยหน้าขึ้น แสงไฟจากดวงเดียวที่ยังคงกระพริบส่องไปยังร่างแม่สื่อ ดวงตาของเธอวาววับเหมือนสัตว์ที่ซ่อนความลับดำมืด เอาคืนมา เสียงลุงดังต่ำก้องไปทั่ว มือกำแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ แม่สื่อหัวเราะอีกครั้ง ไม่มีอะไรต้องคืน เพราะนี่คือการแลกเปลี่ยนที่ลุงยินยอมเองตั้งแต่แรก คำพูดนั้นเหมือนคมมีด บาดลึกลงในใจ ลุงมนตรีจำได้ วันที่แม่สื่อพูดถึงความสุขใหม่ วันที่เขาเซ็นเอกสาร โดยไม่อ่านแม้แต่บรรทัดเดียว เสียงลมหอบหนึ่งดังขึ้น เหมือนพายุเริ่มก่อตัวบนดอย ลุงมนตรีตัดสินใจก้าวไปข้างหน้า ทุกสายตาจับจ้อง นี่คือการเผชิญหน้าที่ไม่มีทางถอยอีกแล้ว ลุงมนตรีก้าวช้าๆเข้าไปใกล้ เสียงรองเท้าเหยียบดินดังหนักแน่น เหมือนประกาศว่าเขาไม่ถอยอีกต่อไป แม่สื่อยืนนิ่ง ริมฝีปากยกยิ้ม ราวกับรอคอยช่วงเวลานี้มาเนิ่นนาน แขกที่เหลือเบียดกันอยู่ตรงมุมบ้าน ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ สายตาทุกคู่สั่นไหวด้วยความหวาดกลัว ลุงมนตรีชูเอกสารขึ้น กระดาษสะบัดไหวในลมแรง นี่คือชีวิตของฉัน และเธอไม่มีสิทธิ์พรากมันไป แม่สื่อหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะเย็นเยียบแทรกเข้ากระดูก ชีวิตของลุงนะถูกแลกไปตั้งแต่คืนแรกที่เราพบกันแล้ว ทันใดนั้น เสียงกุกกักดังจากเพดานบ้านไม้ ทุกคนเงยหน้าขึ้นพร้อมกัน เงาดำหลายเงาค่อยๆเคลื่อนตัวลงมา ตะขาบยักย้ายดวงตาแดงก่ำไต่ลงมาตามเสา ราวกับสิ่งมีชีวิตที่ถูกเรียกมาจากข้อตกลงมืดมน เจ้าสาวกรีดร้องสุดเสียง ลุงมนตรีกัดฟันแน่น เหงื่อไหลอาบหน้าแต่ดวงตากลับเต็มไปด้วยไฟแห่งการต่อต้าน ถ้าเป็นการแลกเปลี่ยนจริง เขาตะโกนลั่น งั้นคืนนี้ฉันจะเป็นคนทำลายข้อตกลงนี้เอง เสียงตะโกนของลุงมนตรีสะท้อนก้องทำให้เงาดำบนเสาไม้หยุดชะงัก ตะขาบยักย้ายแผ่ขาออกเสียงเล็บขูดไม้ดังกรีดโดด ชวนให้แขกหลายคนเอามือปิดหู แม่สื่อยกมือขึ้นช้าช้าสายตาเธอเปลี่ยนไปไม่ใช่คนธรรมดาอีกต่อไป แววตาสีแดงฉานเรืองวาบในความมืด อย่าคิดว่าจะทำลายสัญญาได้ง่ายๆ เจ้าสาวสั่นเทา เธอตะโกนทั้งน้ำตา ลุง มันใช้ฉันเป็นเหยื่อล่อ ทุกอย่างในคืนนี้คือพิธีสังเวย ลมแรงพัดโหม เปลวไฟตะเกียงล้มกระแทกพื้น ลานบ้านสว่างวาบเพียงเสี้ยววินาที เงาตะขาบยักย้ายแผ่เต็มผนังบ้านราวกับจะกลืนกินทุกสิ่ง ลุงมนตรีกำเอกสารแน่น เขาไม่ได้มองมันเป็นเพียงทรัพย์สินอีกต่อไป แต่เป็นสิ่งเดียวที่จะใช้ฉีกคำสัญญา เขายกกระดาษขึ้นสูง และฉีกมันออกเป็นสองท่อนกลางสายตาทุกคน เสียงกรีดร้องของแม่สื่อดังสนั่น บ้านทั้งหลังสั่นสะเทือน ตะขาบยักษ์ย้ายดิ้นพล่านเหมือนถูกเผา ควันดำพวยพุ่งจากร่างมัน คลุ้งเต็มลานบ้านจนหายใจแทบไม่ออก แขกหลายคนล้มลง เจ้าสาวกอดตัวเองร้องไห้ แต่สายตายังคงจับจ้องลุงมนตรี ผู้ชายวัยห้าสิบที่ยืนเผชิญหน้ากับบางสิ่ง ซึ่งเกินกว่ามนุษย์ธรรมดาจะรับไหว เสียงกรีดร้องของแม่สื่อแผ่ก้อง ดังกระแทกหูทุกคนจนรู้สึกชา เงาตะขาบยักย้ายดิ้นพลาน ก่อนแตกสลายกลายเป็นฝุ่นดำกระจายทั่วลานบ้าน ควันดำค่อยๆม้วนตัวขึ้นฟ้า กลิ่นคาวปนกลิ่นกำมะถันแผ่ซ่าน ทำเอาแขกหลายคนอาเจียนออกมา แม่สื่อทรุดฮวบลงกับพื้น ร่างของเธอสั่นระริก เมื่อเงยหน้าขึ้นมาดวงตาที่เคยแดงฉาน กลับกลมโบว่างเปล่าเหมือนบ่อน้ำไร้ก้น ไม่ไม่มีใครเคยทำลายสัญญานี้ได้ เสียงเธอแหบพร่าเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เจ้าสาววิ่งเข้าไปกอดลุงมนตรี ทั้งตัวสั่นเทาน้ำตาไหลไม่หยุด ขอบคุณที่ไม่ทิ้งหนู แขกในงานเริ่มทยอยลุกขึ้น แต่สายตาทุกคู่ยังเต็มไปด้วยความหวาดผวา เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องที่มนุษย์ธรรมดาจะเข้าใจง่าย ลุงมนตรีหอบหายใจแรง มือที่ฉีกเอกสารยังสั่นไม่หยุด แต่ในดวงตาเขากลับเห็นประกายความสงบ เหมือนคนที่เลือกทางแล้ว แม้ต้องแลกด้วยทุกสิ่ง ทันใดนั้น เสียงตุบดังขึ้นจากใต้ถุนบ้าน ทุกคนหันขวับไปมองพร้อมกัน มีหีบไม้เก่าผุพังโผล่ออกมา บนฝากล่อมีตราสัญลักษณ์ เดียวกับเอกสารที่เพิ่งถูกฉีก แม่สื่อหัวเราะแผ่วๆอีกครั้ง ฮ่าฮ่าลุงทำลายสัญญาแต่ยังไม่ได้เปิดผนึก หีบไม้เก่าๆนอนนิ่งใต้ถุนบ้าน กลิ่นอับชื้นลอยขึ้นมา เหมือนมันถูกฝังมานานนับสิบปี แขกในงานไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ทุกคู่ตาจับจ้องไปที่ลุงมนตรี ผู้เดียวที่ยืนอยู่กึ่งกลางความจริงและความลวง เจ้าสาวกุมแขนลุงแน่น เสียงสะอื้นยังไม่หยุด เธอส่ายหัวช้าๆราวกับจะเตือนว่า อย่าเปิดมัน แต่ลุงมนตรีกลับก้าวไปข้างหน้า หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุอก ถ้าไม่เปิดเราจะไม่มีวันรู้ความจริง เขาคุกเข่าลง มือหยาบกร้านจับฝากล่อง ไม้ผุแตกเสียงดังแกรกๆทันใดนั้น ลมแรงพัดวูบไฟในลานบ้านดับพรึบอีกครั้ง เหลือเพียงแสงจันทร์สีซีดส่องลอดกิ่งไม้ลงมา ลุงมนตรีออกแรงดึงฝากล่อง เสียงบ้านพับเก่าครางลั่นเอียด กลิ่นเหม็นสาบพุ่งกระแทกออกมา แรงจนแขกหลายคนผงะถอย ภายในหีบ เต็มไปด้วยซองเอกสารนับสิบ แต่ละซองมีชื่อคนในหมู่บ้าน ทั้งคนที่ยังอยู่และคนที่จากไปแล้ว เจ้าสาวตาเบิกกว้าง มือปิดปากแน่น เธอรู้ทันทีว่านี่คือรายชื่อเหยื่อทั้งหมด ที่เคยตกอยู่ในเงื้อมือแม่สื่อ แม่สื่อหัวเราะแผ่วๆ เสียงเหมือนคนกำลังจะหมดแรง ทุกชีวิต ทุกทรัพย์สิน ล้วนผ่านหีบนี้ทั้งนั้น เสียงลมหอบใหญ่ดังขึ้น ซองเอกสารบางซองค่อยๆเปิดออกเอง ภายในปรากฏรูปถ่ายขาวดำเก่าๆ ใบหน้าคนที่ไม่มีใครคาดคิดจะได้เห็นอีก ในนั้น มีรูปของลุงมนตรีเอง ถ่ายตั้งแต่สมัยหนุ่มยังไม่แต่งงาน รูปถ่ายเก่าถูกหยิบขึ้นมา กระดาษซีดเหลืองจนเกือบขาด แต่ดวงตาในภาพยังคงมองตรง เหมือนกำลังจ้องลุงมนตรีในปัจจุบันอยู่จริงๆ ลุงมือสั่น หัวใจเต้นถี่ ทำไมรูปฉันถึงอยู่ในนี้ทั้งที่ฉันเพิ่งตกลงกับเธอไม่กี่เดือน แม่สื่อเงยหน้าขึ้น แววตาว่างเปล่า แต่รอยยิ้มกลับยิ่งกว่าน่าขนลุก เพราะสัญญานี้ไม่ได้เริ่มคืนนี้ แต่มันถูกเขียนไว้ตั้งแต่วันที่ลุงเกิดแล้ว เสียงฮือฮาของแขกดังขึ้น หลายคนถอยห่าง บางคนยกมือไหว้ท่วมหัว เจ้าสาวร้องไห้หนัก เธอส่ายหัวแรงๆ ไม่จริง เขาแค่ถูกหลอก แม่สื่อโกหกใช่ไหม แม่สื่อหัวเราะเบาๆ เสียงเหมือนลมหายใจสุดท้ายของคนสิ้นหวัง ทุกคนที่อยู่ในรายชื่อ ไม่มีใครหนีจากชะตานี้ได้ แม้แต่ลุงมนตรีเอง ทันใดนั้น ซองเอกสารที่มีชื่อมนตรีหล่นจากหีบ เปิดออกช้าๆเอง ข้างในไม่ใช่รูปถ่าย แต่เป็นแหวนแต่งงานเก่าวางอยู่คู่กับกระดาษขาดขาดแผ่นหนึ่ง ลุงหยิบขึ้นมา ในกระดาษมีเพียงประโยคเดียวที่ยังอ่านออก คืนวิวาห์คือคืนชำระหนี้ ลุงมนตรีจ้องกระดาษเก่า ตัวอักษรสั่นไหวในสายตา เหมือนมันยังมีชีวิตและกำลังบอกเล่าความจริงที่ถูกปิดบัง คืนวิวาห์คือคืนชำระหนี้ เสียงประโยคนั้นก้องสะท้อนในหัว ทำเอาลุงหายใจติดขัด แม่สื่อหัวเราะเบาๆ นี่นี่ไม่ใช่หนี้เงินทอง เธอค่อยๆยกมือชี้ไปที่อกของลุง แต่เป็นหนี้ชีวิต แขกในงานเงียบกริบ ไม่มีแม้แต่เสียงกระซิบ เพราะทุกคำที่ได้ยินทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ เจ้าสาวส่ายหน้า เธอร้องไห้จนเสียงขาดโฮง ไม่มันไม่ยุติธรรม เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย แม่สื่อก้าวช้าช้าร่างผอมบางของเธอคล้ายถูกลมพัด แต่ทุกก้าวกลับหนักหน่วงราวกับจะบดพื้นดินให้ยุบ เมื่อห้าสิบปีก่อน ครอบครัวของลุงมนตรีเคยขอพรจากสิ่งที่อยู่ในดอย เพื่อให้มีลูกชายรอดชีวิต ลุงมนตรีตัวแข็งทื่อ มือกำกระดาษแน่น คำพูดนั้นทำให้ภาพเลือนรางในวัยเด็กผุดขึ้นมา คืนที่หมู่บ้านมีพิธีแปลกประหลาด คืนที่เขาเคยได้ยินเสียงร้องโหยหวน แต่ไม่เคยเข้าใจความหมาย แม่สื่อก้มลงกระซิบใกล้หู ลุงนั่นแหละคือลูกชายคนนั้น และค่าของชีวิตนี้ต้องถูกชำระในคืนวิวาห์ ลุงมนตรีนิ่งค้าง คำว่าหนี้ชีวิตก้องสะท้อนในหัว เลือดในกายเย็นเยียบราวกับถูกบีบจากบางสิ่งที่มองไม่เห็น เจ้าสาวกอดแขนลุงแน่น เธอสั่นสะท้านทั้งตัว อย่ายอมอย่าปล่อยให้เขาพรากไป แขกหลายคนพนมมือ สวดภาวนาสับสน ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะมองตรงไปที่แม่สื่อ ลมจากดอยพัดแรงขึ้น หลังคาบ้านไม้สั่นเอะอาด เสียงสัตว์กลางคืนเงียบหาย เหลือเพียงความเงียบที่กดทับจนแทบหายใจไม่ออก ลุงมนตรีกำหมัดแน่น เสียงหัวใจเต้นดังตุบตุบตุบเขามองซองเอกสารในหีบ ซองที่มีชื่อของเขา ซองที่ถูกเขียนด้วยหมึกสีแดงเข้มเหมือนเลือดสด ถ้าฉันยอม ก็หมายความว่าชีวิตฉันจบคืนนี้ เขาพึมพำกับตัวเอง แต่ถ้าฉันไม่ยอม บางทีทุกคนที่นี่อาจต้องตายแทน แม่สื่อยกยิ้ม สายตาเต็มไปด้วยความมั่นใจ เลือกสิมนตรี ยอมจ่ายหนี้ที่เป็นของเจ้า หรือให้ทั้งหมู่บ้านชดใช้แทน ความเงียบปกคลุมลานบ้าน ทุกสายตาหันมาที่ลุงมนตรี เขาคือศูนย์กลางของชะตาทั้งหมดในค่ำคืนนี้ ลมหายใจของลุงมนตรีหนักอึ้ง ทุกถ้อยคำของแม่สื่อบีบคั้นราวกับเชือกที่พันรอบคอ เจ้าสาวร้องไห้สะอึกสะอื้น เธอส่ายหัวแรงๆ อย่าทำ อย่ายอม หนูพร้อมจะอยู่กับลุง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม แขกหลายคนทรุดตัวลงคุกเข่า เสียงสวดมนต์ดังระงม แผ่วเบาแต่สั่นสะเทือนเหมือนคลื่นที่พยายามต้านพายุ ดวงจันทร์เหนือดอยถูกเมฆดำกลืนกิน ความมืดเข้าปกคลุมทั่วทั้งลาน มีเพียงแสงจากหีบไม้ที่ส่องวาบอาบใบหน้าลุงมนตรี เขากำซองเอกสารชื่อของตนไว้ สายตาคมแน่วแน่ ฉันไม่หนี แต่ฉันก็จะไม่ยอมให้ใครกำหนดชะตาฉันอีกต่อไป แม่สื่อเลิกคิ้ว แววตาเต็มไปด้วยความเย้ยหยัน เจ้าคิดว่าจะฝืนได้หรือ สัญญาที่เขียนด้วยเลือดไม่เคยถูกทำลายง่ายๆ ทันใดนั้น ลุงมนตรีฉีกซองออกต่อหน้าทุกคน เศษกระดาษปลิวว่อนกลางลม และแหวนเก่าที่อยู่ในนั้นหล่นกระแทกพื้นกริง เสียงฟ้าร้องคำรามจากดอย พื้นดินใต้ลานบ้านสั่นสะเทือน เงาดำจำนวนมากโผล่ขึ้นมาจากรอยแตกบนพื้นดิน กรีดร้องโหยหวนราวกับถูกปลุกตื่นจากนรก แขกกรีดร้องวิ่งหนี เจ้าสาวกอดลุงมนตรีแน่น แม่สื่อยืนนิ่งแต่ในแววตาฉายแววตกใจเป็นครั้งแรก เงาดำพวยพุ่งพุ่งขึ้นมาจากรอยแตกของพื้นดิน พวกมันสูงชะลูดร่างกายบิดเบี้ยว เสียงกรีดร้องยาวโหยหวนราวกับวิญญาณถูกขังมานานหลายชั่วอายุคน แขกแตกตื่นบางคนทรุดลงสวดมนต์เสียงดัง บางคนวิ่งชนกันล้มระเนระนาด ความโกลาหลปกคลุมไปทั่วลานบ้าน เจ้าสาวกอดแขนลุงมนตรีแน่น ตัวเธอสั่นสะท้าน นี่คือวิญญาณของคนที่ถูกบังคับทำสัญญามาก่อนใช่ไหม แม่สื่อถอยหลังหนึ่งก้าว รอยยิ้มเย็นชาหายไป แทนที่ด้วยสีหน้าหวาดหวั่นอย่างที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน พวกมันไม่ควรตื่นขึ้นมา เสียงแม่สื่อสั่น ซองสัญญาไม่ควรถูกทำลายด้วยมือของเจ้าของชื่อ เงาดำหลายตนหันสายตาที่พราวสว่าง มองตรงไปยังแม่สื่อ เสียงกระซิบดังระงม เหมือนคำพิพากษาจากความตาย ลุงมนตรีสูดหายใจลึก แม้จะหวาดกลัวแต่แววตาแข็งกร้าว นี่คือหนี้ที่พวกเขาไม่ควรต้องจ่าย วันนี้ฉันจะคืนมันให้ทั้งหมด เขาก้าวไปยืนกลางวงล้อมของเงาดำ ลมแรงปะทะใบหน้า เส้นผมปลิวว่อน หัวใจเต้นรัวดังก้องในหู ราวกับทุกวินาทีอาจเป็นวินาทีสุดท้ายของชีวิต ลุงมนตรียืนตรงกลางลาน ร่างสั่นแต่สายตาแน่วแน่ เสียงกระซิบของเงาดำรอบตัวดังขึ้น คืนนี้ คืนชีวิต คืนชะตา เขายกมือขึ้นช้าๆ หยิบแหวนเก่าและเศษกระดาษที่ฉีกออกมา โยนขึ้นกลางอากาศ เสียงกระดาษปลิวว่อนราวกับสัญญาณแห่งการปลดปล่อย ทันใดนั้น แสงสีขาววาบขึ้นจากพื้นดิน เงาดำทั้งหมดเงยหน้าขึ้น ร่างบิดเบี้ยวค่อยๆละลายหายไป เหมือนพายุดำถูกลมแรงพัดพา แม่สื่อล้มลงกับพื้น สายตาเต็มไปด้วยความตกใจและสิ้นหวัง ไม่นะ นี่เป็นไปไม่ได้ เสียงของเธอสั่นแผ่ว เจ้าสาวร้องไห้สะอึกสะอื้นกอดลุงมนตรีแน่น ลุงเรารอดแล้วใช่ไหม ลุงมนตรีสูดหายใจลึก หัวใจยังเต้นแรงแต่ในสายตาเต็มไปด้วยความสงบ ใช่คืนนี้เราคืนทุกสิ่งให้พวกเขาแล้ว และเราจะมีชีวิตต่อไปด้วยตัวเอง ลมจากดอยพัดเบา ดวงจันทร์กลับมาโผล่ แสงเย็นส่องลงมาปกคลุมลานบ้าน เหมือนขึ้นฟื้นคืนชีวิตอีกครั้ง แขกในงานค่อยๆลุกขึ้น สังเกตความสงบที่เกิดขึ้น ทุกคนหายใจโล่ง แต่ยังคงจำค่ำคืนแห่งความหวาดผวานี้ไม่ลืม แม่สื่อถูกควบคุมตัวโดยผู้ใหญ่ในหมู่บ้าน ลุงมนตรีและเจ้าสาวเดินออกจากลาน ทั้งสองยืนบนดอยมองหมู่บ้านเบื้องล่าง รู้ว่าชีวิตใหม่เริ่มต้นจริงๆ และจากคืนนี้ไม่มีใครในหมู่บ้าน กล้าหยิบยื่นคำสัญญาใดๆโดยไม่ระวังอีก แม้เรื่องราวจะจบลงแล้วแต่ในใจของลุงมนตรียังมีความระแวงเล็กๆบางครั้งกลางคืนเขาเห็นเงาเล็กๆผ่านหน้าต่างบ้านเหมือนใครบางคนยังคอยจับตาอยู่เจ้าสาวจับมือเขาแน่น ไม่เป็นไรนะเราผ่านมันมาแล้ว แต่แม้จะพูดอย่างนั้นทั้งสองก็รู้ดีว่าค่ำคืนที่ผ่านไป จะถูกจดจำตลอดไปในหมู่บ้านเรื่องราวของคืนวิวาห์ที่กลายเป็นละคร กลายเป็นตำนานเล็กๆเด็กๆฟังแล้วขนลุกผู้ใหญ่ก็สอนว่าอย่าเชื่อคำสัญญาใดๆหากไม่รู้ที่มาที่ไป และสำหรับลุงมนตรีทุกครั้งที่เขามองแสงดาวบนดอยเขาจะระลึกเสมอว่าชีวิตคือหนี้ที่ไม่มีใครชำระแทนเราได้และความกล้าหาญคือสิ่งเดียวที่จะช่วยให้รอดคืนวิวาห์กลายเป็นบทเรียนแต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความระแวดระวังแต่ก็เต็มไปด้วยความหวัง แม้เรื่องราวจะจบลงแล้วแต่ในใจของลุงมนตรียังมีความระแวงเล็กๆบางครั้งกลางคืนเขาเห็นเงาเล็กๆผ่านหน้าต่างบ้านเหมือนใครบางคนยังคอยจับตาอยู่เจ้าสาวจับมือเขาแน่นไม่เป็นไรนะเราผ่านมันมาแล้ว แต่แม้จะพูดอย่างนั้นทั้งสองก็รู้ดีว่าค่ำคืนที่ผ่านไปจะถูกจดจำตลอดไปในหมู่บ้านเรื่องราวของคืนวิวาห์ที่กลายเป็นละคร กลายเป็นตำนานเล็กๆเด็กๆฟังแล้วขนลุกผู้ใหญ่ก็สอนว่าอย่าเชื่อคำสัญญาใดๆหากไม่รู้ที่มาที่ไปและสำหรับลุงมนตรีทุกครั้งที่เขามองแสงดาวบนดอยเขาจะระลึกเสมอว่าชีวิตคือหนี้ที่ไม่มีใครชำระแทนเราได้และความกล้าหาญคือสิ่งเดียวที่จะช่วยให้รอดคืนวิวาห์กลายเป็นบทเรียนแต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความระแวดระวังแต่ก็เต็มไปด้วยความหวัง แม้ทุกอย่างจะสงบลงแต่ค่ำคืนที่ผ่านไปยังฝังอยู่ในความทรงจำของลุงมนตรีและเจ้าสาวบางครั้งเขายังตื่นขึ้นกลางดึกได้ยินเสียงกระซิบเบาๆราวกับเตือนใจ อย่าลืมชีวิตเป็นของเจ้าเอง เจ้าสาวยิ้มบางๆกุมมือเขาแน่นทุกสิ่งที่เกิดขึ้นสอนให้เราเข้มแข็งกว่าเดิม ลุงมนตรีพยักหน้าสายตาแน่วแน่ใช่ไม่มีใครกำหนดชีวิตเราได้อีก แม้หมู่บ้านจะกลับสู่ความสงบและแม่สื่อถูกควบคุมตัวแต่ความทรงจำแห่งคืนที่ทุกอย่างเกือบสูญสลายยังคงอยู่ในใจทุกคนทุกครั้งที่ลมพัดผ่านดอยและเสียงแม่น้ำไหล ลุงมนตรีและเจ้าสาวจะหันมองกัน รู้ว่าชีวิตใหม่ของพวกเขาเริ่มต้นแล้ว ด้วยความกล้าและบทเรียนที่ไม่มีวันลืม ค่ำคืนแห่งความหวาดผวา จบลงแล้ว แต่เรื่องราวของความกล้าหาญและความรัก จะถูกเล่าขานต่อไปในหมู่บ้าน และในใจของทุกคนที่เคยอยู่ที่นั่น แม้เรื่องราวจะจบลงแล้ว แต่บางครั้งลมบนดอยยังพัดผ่านบ้านไม้เก่านำเสียงกระซิบแผ่วเบามาให้ได้ยิน เหมือนเตือนใจว่าความลึกลับบางอย่างอาจไม่เคยจากไปอย่างแท้จริง ลุงมนตรีและเจ้าสาวยืนมองดวงดาว ราวกับค้นพบความสงบหลังฝนพายุ แต่ในใจยังตื่นตัวอยู่เสมอ เพราะค่ำคืนแห่งการเผชิญหน้ากับแม่สื่อและเงาดำ สอนให้รู้ว่าชีวิตไม่เคยปลอดภัย จนกว่าจะใช้ความกล้าหาญและปัญญาเผชิญหน้ากับทุกสิ่ง เจ้าสาวยิ้มบางๆ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เราเข้าใจค่าของชีวิตจริงๆ ลุงมนตรีพยักหน้า ทั้งสองก้าวเดินกลับบ้าน ท่ามกลางแสงดาวและลมเย็น พร้อมกันกับบทเรียนที่ไม่มีวันลืม ว่าชีวิตเป็นของตนเอง และทุกการตัดสินใจมีค่าเกินกว่าจะละเลย หมู่บ้านยังคงเงียบสงบ แขกหลายคนเล่าเรื่องนี้ต่อกันไป จนกลายเป็นตำนานแห่งยูห้าสิบเชียงราย เรื่องราวของคืนวิวาห์ที่กลายเป็นละคร และบทเรียนชีวิตที่ไม่มีใครลืมได้ รุ่งเช้าแสงแดดอ่อนสาดลงบนหมู่บ้าน หมอกจางๆปกคลุมยอดดอย ลุงมนตรีและเจ้าสาวเดินออกจากบ้านไม้เก่า สายลมเย็นพัดผ่านใบไม้ไหวเบาๆ พวกเขาหยุดยืนบนเนินเล็ก มองลงไปยังหมู่บ้านเบื้องล่าง หัวใจทั้งคู่สงบ แม้จะยังจำค่ำคืนแห่งความหวาดผวาได้ชัดเจน เจ้าสาวยิ้มบางๆ คืนนี้เราเอาชนะมามาได้ด้วยกัน ลุงมนตรีกุมมือเธอแน่น ใช่ และจากนี้ไป ชีวิตเราจะเป็นของเราเอง ไม่ใช่ของใครอีกต่อไป เสียงนกร้องและลมบนดอยผสมผสานเป็นดนตรีแห่งความสงบ หมู่บ้านค่อยๆฟื้นคืนชีพ และบทเรียนค่ำคืนที่เกือบสูญสลาย จะถูกเล่าขานต่อไปในใจของทุกคน ลมพัดผ่านเบาๆ นำพากลิ่นดินและดอกไม้บนดอย สัญญาว่าชีวิตใหม่ของลุงมนตรีและเจ้าสาว เริ่มต้นด้วยความหวัง และความกล้าหาญที่แท้จริง เรื่องราวของคืนวิวาห์กลายเป็นละคร จบลงด้วยบทเรียน และการเริ่มต้นใหม่ของชีวิต อย่างสงบและเต็มไปด้วยความหวัง